วันนี้เราก็จะไปทานอาหารที่บ้านพี่หม่ำนะครับ เอ๊ะ เรียกพี่หม่ำหรือพ่อหม่ำดี เพราะว่านะครับผมดูจากอายุอาราวแล้วก็น่าจะเรียกคุณพ่อแล้วนะครับ ผม เมื่อนี้สิไปกินข้าวแล้วก็ไปไทยอะไร มีโปรเจกต์อะไรยังไงนะครับผมตื่นเต้นมากนะครับ เป็นการเข้าบ้านแบบซูเปอร์สตาร์ ตลกแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ พี่น้องได้มีโอกาสไปหาบ้านเพื่อนเมื่อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าไปเฮ็ดหยังแน่นะครับรอติดตามวันนี้ลุคนี้นะครับ ลุคบุกบ้านคุณพ่อหม่ำนะครับผม แล้วเจอกันอุ้ยลุคอะไรนี่ เกือบคู่นี้ใช่ไหมเกือบชิวๆชุดดีมากแต่ว่าเกือบเกือบแตกมากเกือบ แบบเบลๆมาก เมื่อสิไปบ้านดารานาตี
สนุกเหมือนกันครับ
เขาเสียเขาปะล่ะ
แต่เขาอยู่เป็นแต่งตัวเป็นคนอยู่มือนี้
เป็นคนอยู่ ชุด อันนี้คือชุดซื้อชุดใหม่เลยนะครับผมย่านบอสสมพระเกียรติเพื่อนพี่น้อง ถอยชุดใหม่ไปบุกบ้านคุณพ่อหม่ำและพี่น้อง โอเคนะครับ รอติดตามนะครับ
แล้วถ้าเติมคำว่าดกอ่ะ สวัสดีครับเหรอ
ม้อยโดกก็คือม้อยโดกก็คือสวัสดีเหมือนกัน
อ๋อ
ทางการหรือม้อยหม่อย ก็คือไปก่อนเด้อไปก่อนนะ
อ๋อ
ไม่ไม่
ม้อยมอยบ๊ายบาย
ไปกันนะ ไม่ไม่ดก ไปก่อน